เกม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 กวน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 ตีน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 เกมกวนตีน โง่ก็ร่วงไป เกมโง่ก็ร่วงไปครับผมขอให้ทุกคนทำมือถือเป็นแนวตั้งครับ ทำมือถือเป็นแนวตั้งครับ ใครเป็นแนวนอนอยู่ขอให้มือถือเป็นแนวตั้งครับ ทรงกฎใครจะเล่นกันแน่ครับคุณครับคุณแบ่งกันอยู่ครึ่งตัวครับใครเล่นครับมือเอาสักคนหนึ่งฮะ
หน้าเลยฮะ เลือก เลือกสักคน
เลือกสักคนหนึ่งฮะทรงกฎฮะ
สงกฎบอกว่าทรงกฎเล่นฮะแต่ถ้าได้เงินเมียได้
โอ โอเค และคำสั่งคือ ผมจะให้ทุกคนนั้นทำ hand sign ครับ สัญลักษณ์มือครับ hand sign คือสัญลักษณ์มือให้ชูมือมาหนึ่งข้างครับเข้าที่จอครับ แล้วทำสัญลักษณ์อะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำมันมีสัญลักษณ์มากมายที่จะใช้นิ้วทำเป็นสัญลักษณ์อะไรแล้วค้างเอาไว้ แล้วค้างเอาไว้นะฮะทำไว้หนึ่งอย่างแล้วค้างไว้หน้าจอครับ ทำค้างไว้นะทำเลยครับผมไม่รู้จะทำอะไรนะ hand sign อะทำไว้เลยครับทำแล้วค้างไว้ครับ ทำแล้วค้างไว้ครับ ทำทำไว้ไม่ต้องทำเลียนแบบเอาตัวเองเอาไม่รู้ผมไม่รู้แล้วแต่แล้วแต่ทำค้างไว้ครับ ให้เห็นเต็มเต็มมือครับ คุณทรงกฎไอ้ทรงกฎเอาเข้ามาใกล้กล้องเอาเข้ามาใกล้กล้องหน่อย
อ่าไม้เห็นนะฮะไม้เห็นตรงหน้ากล้องเลยนะฮะ
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
ค้างไว้นะฮะทุกคนครับ
ผมขอไปทีละคนนะฮะผมขอทุกคนอันนี้นะค้างไว้นะฮะผมขอถามคุณทรงกฎก่อน คุณทรงกฎครับ ที่คุณทำนี้มันคือสัญลักษณ์อะไรครับ
ใช่เหรอ
อะไรนะ
ลูกเสือลูกเสือ
ลูกเสือ สามนิ้วนะลูกเสือลูกเสืออ่าลูกเสือสามัญถูกไหม ถ้าสำรองเนี่ยจะสองนิ้ว
อ่าใช่สำรองสองนิ้วฮะนี่ต้องเป็นสำรองฮะ
อ่าโอเค อ่าต่อมาครับผมคุณธีระใช่ไหม
อ่าทีละครับ
ทีมงานขอรายชื่อตรงนี้เลยครับ
ครับ ครับผม
ทำสัญญาณสัญลักษณ์นะ
เต็มนะฮะคุณธีระฮะ
โอเคครับโอเคตกลงครับ
โอเคทำโอเค
อ่า
โอเค
ครับผม
อ่าต่อมาครับผมอาร์
โอเคตกลงครับ
อาร์ไซเคิลครับทำอะไรครับ
อ่า
เอ่อสัญลักษณ์เสรีภาพครับคือสันติฮะ
นี่สันติบอกสันติสันติดวงสว่างครับผม
เดี๋ยวนะมันสาบมันมันไม่เหมือนเหมือนกับของลูกเสือใช่ไหมคล้ายๆกันเนอะแต่แต่แค่คนละความหมาย
เออครับ เหมือนกันนะเหมือนกันเลย
โอเคโอเคโอเคต่อมาครับคุณบอยครับอะไรครับเนี่ย
ดีดนิ้วพิฆาตครับ
ขอขอดูสัญลักษณ์มือชัดๆหน่อยครับขอขอมือขอคุณเข้าหน้ากล้องหน่อยเข้าหน้ากล้องนิดนึง
คุณบอยฮะ
อ๋อดีดนิ้วดีดนิ้วโอเคดีดนิ้วดีดนิ้วโอเคอ่ะต่อมาครับคุณเอ่อชแนล
อ๋อ อ่า อ่าคุณชาแนลฮะ
โฟกัสฮะอะไรฮะน่ะ
อันนี้เป็น แก๊งของพี่ครับผมเป็น เอ่ออยู่ใน มวยเอ่อสากลครับผม
เอางี้ผมว่าเราไป
ชื่อแก๊ง
ถึง hand sign ของคุณเพราะว่ามันยาวประวัติยาวมากหยออยู่ค่ายมวยประมาณนั้น hand sign ของกลุ่ม โอเคครับคุณเคครับคุณเคนี่คือนี่คืออะไรครับคุณ
ใช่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 
สัญลักษณ์อะไรฮะ
เพื่อนครับเพื่อนครับเพื่อนทักทายแบบนี้ครับ
อ๋อเป็นคำทักทายของเพื่อน
อ๋อ เวลาเจอเพื่อนต้องทักยังไง
เนี่ยนะเพื่อน
อ่ะเดี๋ยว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 
เราเจอเพื่อนแบบเฮ้ยเฮ้ยเค เฮ้ย
เออ
เค
สวัสดีเค
แล้วเค พอพอมึงโชว์อย่างเงี้ยเพื่อน
อ่ะ
เพื่อนมึงจะรักทันทีเลยนะเพื่อนมึงจะรีบวิ่งมาหาเลย
ครับ คือเข้ามาทุกคนเลย
วิ่งมานี่เข้า เฟซบุ๊ก เลยกระทืบไลค์ก่อนเลย โอ้โหเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวผมว่าอาจจะไม่ใช่เพื่อนก็เข้านะ
ค้างไว้ค้างไว้อ่ะต่อมาครับผมคุณสุวรรณครับทำอะไรครับน่ะ
Mini heart ฮะ
โอ้โห
มันคืออะไรฮะแปลว่าอะไรฮะวันนี้ฮะ
ใจฮะหัวใจ
เออทำไมต้องเขินน่ะ โหแล้วแม่งอยากจะมีถ่าย music มีผมปิวด้วยดูดิ แม่งกูดูว่ามิวสิกวิดีโอ โอเคสุดท้ายครับสุดท้ายบารมี บารมีทำอะไรครับมีอะไรคะ
หัวใจค่ะ
mini heart เหมือนกัน
อ่า
ใครสอนให้ทำคะลูก
ค่ะ
ใครสอนคะ
ทำเองค่ะ
ทำเองนะเคยเห็นในทีวีหรือเปล่า
นี่
เห็นเพื่อนเขาทำทำตามค่ะ
ใครทำเห็นพี่ก็ทำเลยทำตามเอาเห็นพี่จองข้าก็ทำตาม
ค่ะ
นะฮะทุกคนทำค้างไว้นะครับทำค้างหน้าจอไว้ครับ ทำค้างหน้าจอไว้นะครับและกติกาของโง่ก็ร่วงไปในข้อนี้นั่นคือ โอเค ดูดีครับ ใครทำ hand sign ซ้ำกันถือว่าโหลไม่มีสไตล์ตกรอบตี
อ้าว
กวน ตีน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 
อ้าว โอ้โห
เกมกวนตีนคุณอาร์ตนะฮะสามนิ้วเหมือนกันนะครับผมแน่นอนคุณสุวรรณกับน้อง mini heart ก็ตกรอบเหมือนกันคนที่เหลือ bye bye จุกกุ้ยผมหน่อยนะครับผมส่งคนตกรอบนะครับผมทั้งห้องเลยหนึ่งสองสาม bye bye จุ
บายบายจุกกรู
ก เกมกวนตีนเกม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 กวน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 ตีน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 เกมกวนตีนเกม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 กวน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 ตีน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 เกมกวนตีน เกมกวนตีน